ก็มีมีบัดนี้ล่ะจังค่อยมาเปิดตัวเต็มที่กับปู่เราคือซอยมาซอยกันสร้างบุญสร้างบารมีต่อจังว่างวดแล้วศูนย์หกหนึ่งหกมันก็เป๊ะนะ
อ๋อ ครับ ครับ
ถ้าว่างวดนี้บอกว่ามีความมั่นใจบ่แต่ในความเป็นไปได้โดยบุญบันดาลผมก็คิดว่าบ่น่าพลาด
อืม ตัวใดเนาะครับ
ถ้าเร่งไปเร่งที่หกเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหกนั่นแหละเร่งตัวนั้น
หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหก
ครับ
อืม
ให้ให้แป้กลับน้ำเด้อตีกลับน้ำเวลาเรียน
ครับ
ครับ
ก็คือหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อืม
นั่นแหละแล้วก็
ครับ
สลับเอา
ครับผม
เลขหกเป็นเลขเก้าได้ไหม
ได้แต่ว่าในในการมึงแล้วผมว่าน่าจะบอกกลับอย่างนะมากก็มาเลย
อืม
เพราะปกติทางทางหลวง
ตรงๆเลยก็คือ
ตรงเลย
ทางหลวงพ่อนี่ก็
อ่า
ตรงๆเลย
ครับ
ครับ
เหมือนงวดที่แล้วก็ถือว่าศูนย์หก
ครับ
มั่งเต็มที่เลย
ครับ
ครับ
มาแบบเป๊ะเลย
มาแบบเป๊ะเลย
คือแล้วบอกลางด้วย
ล่างตึก
แทงล่างอย่างเดียว
แต่ล่างอย่างเดียวด้วย
ล่างคือล่างอย่างเดียว
ครับ
ล่างคือล่างอย่างเดียว
เลขเลขนี่อาจารย์ได้มาจากไหนครับเป็นเลขนิมิตฝันหรือว่าเป็น
เป็นเลขทำกับปู
อ๋
หนังเอา
ปูเป็นเป็นนั่งนั่งทำตรงนี้
อนั่ง
อืม
อ่า
อ๋อนั่งเฮ็ดอยู่หม้องนี้แม่นบ่กับกับปู่เทพ
มองนี้ครับขออนุญาตอ่าปูพญานาคคน
อืม
อืม
ให้เปิดบุญเปิดบารมีให้เพราะเขาต้องการสร้างหลวงพ่อให้แล้วอย่างตัวอย่างบางจัดงานหนึ่งนี่คือเขาเขาเหนืออยู่ล้านหาก็เป็นหนี้เพิ่นผมก็
อ๋อ อืม อืม อืม
support อย่างเดียวเพิ่นเทื่อกะต้องขอบารมีปู่เรามาซอยซอยบัดนี้ก็สายบุญก็อยากให้ได้นำเพราะว่าการสร้างบารมีใหญ่ก็ต้องอาศัยบุญสัมพันธ์บุญซอยๆกัน
อืม อืม
ครับ
ครับ
ให้ได้มีบุญกัน
ครับ
จังใดก็ได้มาหาผมอีก
บ่ถ้ามาหาอาจารย์นี่มาหาหม้องนี้เลยแม่นบ่
ก็เดี๋ยวผมสิขึ้นมาหากับอาจารย์
ครับ
อ๋อ
อ่าหลังจากนี้ผมก็สิกลับไปทำงานอยู่กรุงเทพผมมีบริษัทอยู่กรุงเทพ
อ๋อ ครับอืม
อ่า ก็คือผมเลยบ่มีตำหนักคือปู่แต่ว่าคนที่ฮู้เพิ่นก็มาอย่างเหย้าลูกหยีจังซี่ก็มาหาตลอดไก่มุกจกอย่างนี้
ครับ อืม
ยุ้ยสุกันดาอย่างนี้
ครับ
กับผมก็เปิดชื่อเปิดเสียงให้ทั่ว
อืม อืม
อืม
อ่าอย่างไอ้บัดโจอย่างที่ก็เคยเปิดชื่อให้เพิ่น
ครับ
ที่ไปเรียนอยู่วัดบางปิงนะเพราะว่าผมผมอยู่แถวนั้น
อ๋อ ครับ
แต่สิ่งที่เขาขอมากที่สุดของผมเนี่ยจะคือเรื่องขอเรื่องฝนถ้ามันมีงานเพิ่นสิบ่ให้ฝนตก
อืม
เพิ่นก็สิมาหาผม
อืม อ๋อ
ก็คือให้ปัดฝนออกไปให้ก่อนปัดลมออกไปให้ก่อน
คืนนี้ขอก่อนว่าซั่นเถาะ
ครับ
อ่าก็ก็คือบ่ตกครับผมมาประมาณสิบกว่างาน
อืม อืม
อย่างวันที่สี่ที่ห้าเมื่อกี้ก็บ่มีแต่วัดบางปิงนี่ฝนตกแบบนี้ล่ะคือนี่สิมีโต๊ะจีนอยู่ประมาณสองร้อยโต๊ะ
ครับ
เพิ่นขอผมไปทำพิธีปัดฝนให้เพิ่นก็โอเคผ่าน
อืม ครับ
ก็บ่ตก
ครับ
แต่ว่ามื้ออื่นนี่บวชแล้วท่วมเลยตกอย่างเดียวเลย
อืม
อืม
เออคือเขาขอเพิ่นซ้ำนั้น
ครับ
เออ
ก็คือเลขที่ได้ก็คืองวดนี้เนาะ
แล้ว ครับของงวดนี้
ก็คือหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหกบ่ครับ
ครับหนึ่งเจ็ดหกหกเจ็ดหนึ่ง
หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหก
ครับประมาณนี้
ครับ
คืองวดที่แล้วเพื่อนให้ศูนย์เอ่อหกศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์หก
อ๋อครับ
มาแบบนี้เออแล้วเพิ่นก็มาสรุปให้ทีหลัง
ครับ
ครับ
เออเดี๋ยวปูมือสุดท้ายเราก็สิสรุปให้ว่าจังใด
ครับ
เออก็คือเอาแบบบ่ต้องเปลืองเงินหลาย
ครับ
เออ
อืม
เพราะว่าแต่ว่าผมยังซื้อได้เด้แต่ปูเราซื้อบ่ได้
ครับแม่น
อืม
ผมถึงถึงผ่านเองถึงซื้อ
ครับ ครับ
แต่ว่าล่าสุดเคยถืออยู่เทื่อหนึ่งสองล้านสองใต้ดินเด้
อืม ครับ
เออ
สองล้านสอง
เออเทื่อเจ็ดแปดแสนนี่ประจำนะถืออยู่เรื่อย
ครับ
อืม
แต่ว่าผมมาทางนี้อยู่มา
อืม
นี่เดินทางมาจากกรุงเทพสมุทรสาคร
ทางนี้ ครับผมเพิ่งมาถึงหมื่นสิบเอ็ดโมง
โอ
มาแต่สอง้ทุ่ม
สองทุ่ม
รถติดครั้งมือขึ้นนี่
โอ้
หนึ่งร้อยกิโลผมขับรถอยู่เจ็ดชั่วโมงทั้งขับทั้งนอนทั้งขับทั้งนอนเพราะว่าร่างกายบ่ไหว
อืม
อืม
ครับ
อายุก็หลายแล้วแต่ว่าก็นี่แหละนัดปูเราไว้
อืม ครับ
เพื่ออยากมาเปิดโชคเปิดลาภให้พี่ให้น้องให้สายบุญเฮา
ครับ
ก็บอกซื่อๆว่าถ้ามาทางนี้เฮาก็มีเงินเร็วเนี่ย
ครับ
เพราะว่ามันลงทุนหน่อย
อื
ครับ ลงทุนหน่อยมันได้หลาย
ม
<laughs> เออคืออย่างเมื่อคืนขอปูปูว่าซั่นขอค่าน้ำมันเนี่ยเออเราก็ให้แปดห้าเฮาก็
อืม
อืม
เลขลาวก็บ่ได้ซื้อหลายเนาะเฮาก็
อืม
อืม
ซื้อเอ่อผมได้เจ็ดสิบบาทแม่บ้านห้าสิบบาทลูกหลานสาวก็ได้แปดสิบบาทจังซี่เออมันก็
อืม อืมก็ได้ค่าน้ำมันมาเนาะ
ค่าน้ำมันมาซอยกันมา
เอาเว้ามาบ่ทันได้รู้จักชื่ออาจารย์อยู่เดะนี่ผม
เออ
อาจารย์บุญเหลือครับบุญ
อ๋ออาจารย์
บุญเหลือ
เหลือ
บุญเหลือเนาะ
ครับ
อาจารย์บุญเหลือครับ
แต่ว่าถ้าเป็นทั้งพี่เหย้าลูกอีเพิ่นก็สิเอิ้นผมอาจารย์บุญเหลืออาจารย์อาจารย์ตลอดล่ะ
อืม ครับ
ก็ช่วง
อันนี้แสดงว่าแต่เฮานี่โชคดีเด้
อืม
เออ มา มาพ้อเลางวดแรก
มาพอครับ
อืม มา เพิ่นก็มาซื้อ
อืม
ร่วมพลังสองพลังเลยกับ อ่า ผู้
สาม
สามบ่
สาม
สามพลัง
เป็นปูปูเทพห้วยทับทัน
อ๋อ
อืม
เป็นสามองค์เพิ่นมาซอยกัน
อ๋อ อืม
ครับสามพลัง
ก็เลยบอกว่ามีความคิดอยู่ว่าคักๆนั่นล่ะ
คักๆเลย อื
ตรวจนี้
<laughs> เพราะ
ม
คักๆแน่
ว่า บารมีเปิดนี่ก็
ครับ
ก็ก็ถือว่าบอกจังใดก็คือนะให้ตัว
อ๋
ครับ
ใดก็คือ
อ
อย่างของปู่เราก็เห็นเห็นอยู่ว่าเราก็แม่นของเรา
อืม ครับ
อืม
บัดนี้เพิ่นก็มาขอบุญจังใดก็ไหว้หลวงพ่อก่อนกลับเด้อ
ครับผม
เพราะว่าต้องขอพรจากองค์นี้ก่อน
อืม
แล้วก็ค่อยเอาเลขตัวนี้กลับไปเล่น
ครับ
ครับ
ครับให้เพิ่นเปิดบุญซะก่อน
อืม
ยกมือไหว้
อ่ะสุดท้ายนี่ก็ขอให้อาจารย์บุญเหลือทิ้งท้ายตัวเลขให้
อาจารย์บุญเหลือ
เอฟ ซี นะอีกเทื่อนึงอีกเทื่อนึง
ทิ้งท้ายตัวเลขให้จักหน่อยครับ อีกเทื่อนึง
ครับ
ครับผม
หนึ่งเจ็ดหกครับ
หนึ่งเจ็ดหก
แล้วก็สองตัวเขาก็ตัดเหรียญเอาเด้อแต่ว่าหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหกนั่นแหละให้เขาตัดเอาสองตัวอย่าตรงหลาย
ครับ ครับ
เด่นเจ็ดหกหนึ่งหกแล้วก็เจ็ดหนึ่งสี่ ตัวที่เฮาเน้นๆส่วนตัวมักหกเจ็ดหนึ่ง
ครับ หกเจ็ดหนึ่ง
เจ็ด
มัก
หกเจ็ดหนึ่ง
หนึ่ง
ครับ
ครับ
มักส่วนตัว
มักตัว
โต๊ะกลับกัน
อ่ามันเป็นตัวกลับ
ผู้ใดมัก
ครับ
เพราะงวดที่แล้วเพิ่นให้หกศูนย์เจ็ด
ตามจัดไป
ครับ
หกเจ็ดศูนย์หก
ครับ
มันมาศูนย์หก
ครับ
อืม
เดี๋ยว อ่าถ้าต้องจับเพิ่นทำ
อ่า
ต้องจับ
ครับครับผม
อ่า
ครับผม
เพราะว่าบางทีเบื้องบนเพิ่นบ่ให้
ครับ ครับ อ่ะ
ครับ
ปานใด
ขอบคุณอาจารย์
ขอบคุณอาจารย์ครับผมครับขอบคุณ
ครับขอบคุณอาจารย์
ครับครับครับอ่ะ
ครับผมครับสวัสดี
บุญเหลือนะครับผมขอบคุณ
โชคดีเด้
ครับ
ครับ โชคดีครับผม
อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ